This is Thai PBS Podcast. View the world via the voice.
ป้าศรีครับ หลายคนรู้จักคุณหญิงจำนงศรี หาญเจนลักษณ์ในฐานะที่เป็นคนที่มีกิจกรรมมากมาย ตอนเป็นสาวเป็นนักข่าวเป็นนักเขียนเป็นนักแปล พอเข้ามาเห็นปัญหาสังคมก็เข้าไปช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ที่ด้อยโอกาส ผู้ที่ถูกสังคมกลั่นแกล้งเป็นเหยื่อของสถานการณ์อันไม่พึงปรารถนา
พี่อยากให้มันเกิด subspecialty ในตัวของมันเอง
ครับ
นะคะในเรื่องของความรุนแรง
แล้ววันนี้อายุ 85 ป้าศรียังไม่อยู่เฉยๆครับ ยังคิดถึงว่า จะทำยังไงถ้าเรา หมดลมหายใจแล้ว เรากลับไปเป็นดิน แต่ต้องเป็นดินที่เป็นประโยชน์สำหรับ สิ่งอื่นๆที่จะอยู่ต่อจากเรา
ความตายเนี่ยมันไม่มี มีชีวิตกับไม่มีชีวิต and that's it
หลายความคิดของป้าศรีนี่อาจจะล้ำกว่าสิ่งที่เราพูดคุยกันในชีวิตประจำวัน แต่วันนี้ ต้องมองทั้งแง่ปรัชญาพุทธศาสนา และแม้กระทั่งเรื่องของ time and space เวลาและพื้นที่ไอน์สไตน์เกี่ยวอะไรกับชีวิตของป้าศรีคนนี้ วันนี้ต้องฟังครับ วันนี้มาชวนป้าศรีคุยเรื่องของชีวิตคนคนหนึ่ง ซึ่งมีสีสันมีผลงานมีความสนุกสนาน และก็ทำให้เกิดแรงบันดาลใจกับคนรุ่นต่างๆ ว่าปีนี้ 85 แต่ผมดูเห็นเดินคล่องแคล่วมาก มาถึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บทำทุกอย่างเหมือนกับคนวัยสัก 60 ต้นๆเลยนะเนี่ย
ก็ใจร้อนก็ต้องทำ <laughs> อะไรให้มันเร็วอยู่เรื่อยๆแล้วก็คือเวลาใครมาบอกว่าจะคุยเรื่องความแก่เนี่ยนะ
เลยครับ ครับ
สมัยหนึ่งเนี่ยชอบมากเลยเพราะว่าตอนนั้นกำลังเห่อความแก่ใช่ไหม
ความแก่ตอนนี้เบื่อความแก่แล้ว
เพราะว่าตอน นี้มันแก่มานานมากอะ
มันชินกับความแก่แล้วแต่เดี๋ยวก่อนไอ้อาการเห่อความแก่เนี่ยเป็นยังไง
มันชิน โอ้ยภูมิใจสิ
เหรอ
ฉันอายุ70แล้วนะ ฉันขนาดฉัน70ฉันยังใสแหนวได้ขนาดนี้อะไรที่น่าหมั่นไส้ต่างๆอะนะฮะแล้วก็พูดถึงแหมวิธีคิดสำหรับคนแก่ ควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โห ห่วยแตก
<laughs> ทำไมอ่ะก็ผ่านมาปั๊บก็เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราไม่เห่อความแก่แล้วเรามาเจอว่าความแก่กับความไม่แก่มันก็พอๆกันตอนนี้ ที่เห่อคืออะไร
ตอนนี้กำลังเห่ออะไรที่พบ ใหม่ๆนะ อย่างหนึ่งที่เห่อนะแต่ว่าอาจจะฟังดูงี่เง่า คือป้ากำลังรู้สึกว่า
อือหือ
เวลามันไม่มีอ่ะ
เวลาไม่พอเวลาน้อย
ไม่มี
ไม่มีคือ
คือป้ารู้สึกว่า คุยกับคุณสุทธิชัยอยู่เนี่ยมันไม่มีเรื่องของเวลา
เออ ไม่มี
มันมีเรื่องของ อะไรที่เกิดขึ้นแล้วมันผ่านไปอ่ะนึกออกไหม
ใช่
หรือความเคลื่อนไหวอย่างเงี้ย
ครับ
แต่มันไม่ใช่เวลาเนี่ย มันแค่เป็นสิ่งที่มนุษย์
อือฮึ
เอามาวัด การเคลื่อนไหว
ครับ
หรือการเปลี่ยนแปลงหรือการ
อืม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 
อะไรก็ตามเหอะ
อืม อืม
คือไม่รู้ทำไมอาจจะเป็นเพราะว่า ความรับผิดชอบน้อยลง หรืออะไรแต่มันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆรู้สึกว่า
รู้สึกว่ามันไม่มีกาลเวลา
รู้สึกว่า เวลาเนี่ยมันเป็นของ ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเอง มีแต่ความเสื่อมและการเปลี่ยนแปลง
อันนั้นก็คือเวลาไงเวลามันเกาะกินเราไง
เราเอาเวลาเนี่ย
อืม
มาพยายามที่จะ เป็นเครื่องวัดความเสื่อมและความเปลี่ยนแปลงแต่ในตัวของมันเองมันไม่มีเราใช้มันมาวัด
เออฮะ อ๋อ
มันเป็น man made
มันเป็น
มันเป็นมนุษย์สร้าง
ตัว มันเป็นตัววัดอย่างเดียวเท่านั้นเอง
ถ้าสมมุติว่าในช่วงที่พี่มีอะไรเต็มไปหมดแล้ว
ครับ เออ
พี่ต้องรีบทำเนี่ย
ครับอืม
นะคะ แล้วก็ไอ้การเคลื่อนไหวหรือการคิดหรือการพูดเนี่ย
อืม
มันมีเยอะกว่า
ครับ
ที่เขากำหนดมาให้ทำเนี่ยเราก็จะบอกเราไม่มีเวลา
อืม อ่าใช่ไงเราบอกไม่เวลา
เพราะว่าเวลาเนี่ยนะ
อืม
มันไปขึ้นอยู่กับความมืดความสว่าง
เออใช่ใช่เพราะว่าเรา
ใช่ไหม ใช่ใช่คราวนี้เขาก็บอกเราว่าเราต้องส่งคอปปี้เราเนี่ย
วัดกันด้วยความมืดความสว่าง อืม
ภายในก่อนที่ความมืดมันจะกลับมาอีกสองหน
อันนี้คือไอ้แรงกดดันตอนเขียนหนังสือยังมีอยู่นะเนี่ย <laughs> ส่งต้นฉบับกี่โมงมันเลยวัดความสว่างความมืดอันนี้ยังหลอนอยู่เลยใช่ไหมเขียนหนังสือตอนนั้นมันมีคำว่า deadline ใช่ไหมภาษาอังกฤษมันเรียก deadline ก็คือเส้นตาย
ใช่ ใช่ อ่า
เส้นตายมันก็คือเวลา
อ่าแล้วคำว่าเส้นตายเนี่ยใครเป็นคนสร้างใครบอกว่ามันเป็นเส้นที่อยู่
อืม
งานอยู่หรืออยู่จะตายถ้าอยู่ไม่ทำให้ทัน
เราต้องเขียน
ทันอะไรคือ
เพราะ
it's all man made มนุษย์สร้างทั้งสิ้นในเมื่อเขาบอกว่า
อืม
time กับ space เนี่ย
อ่าเออเออใช่
มันเป็นเรื่องเดียวกัน
ใช่ใช่
เพราะว่าเวลาเราเคลื่อนไหวเนี่ย เราเคลื่อนไหวใน space มันถึงได้ตีออกมาเป็นเวลาถูกปะ
อืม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 มันมีกรอบของมันอืม
จากนี่ถึงนี่กี่วินาทีถูกไหมเนี่ย
อืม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 
มันก็เลยบอกว่า time and space เนี่ย มันผูกติดกัน
ถูกต้อง
แต่ทำไมเวลาพี่รู้สึกว่ามันไม่มีพี่รู้สึกจริงๆนะ
ว่าไม่มีเวลา
ว่าเวลามันเป็น ของที่มนุษย์
สร้างขึ้นมา
สร้างขึ้นมาเองนะคิดขึ้นมาเองเพื่อจะ
อื ม อืม
ทำให้ทุกอย่างมัน
อืม
synchronize ได้เนี่ย
แต่ว่าผมจำได้ว่าพี่เคยชวนคนทั้งหลายแหละที่พี่เจอเนี่ยพูดถึงเรื่องความตาย และผมก็จำได้ว่าพี่ก็ชวนผมคุยเรื่องความตายผมก็ดีผมจะไปหาพี่ก่อนผมตายเพื่อจะได้พูดถึงความตายก่อนผมจะตาย วันนี้มาถามพี่ว่า สำหรับพี่เนี่ยความตายยังมีความสำคัญอย่างไงที่เราต้อง เข้าใจเตรียมตัว
อะไรคือความตาย
คือการผ่านพ้นจาก deadline ตรงนี้ไปอีก deadline หนึ่ง
Deadline ใช่ไหมพูดถึง deadline อีกแล้วใช่ไหม
dead เนี่ย dead ไงตายไง deadline
คือสำหรับพี่เนี่ยนะนี่พูดจริงๆนะไม่ได้แกล้งพูดนะ
อือฮะ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
พี่ทำงานเรื่องความตายมาเป็นสิบสิบปี
ผมจำได้อืมอืมอืม
แล้วก็เวลาเนี้ยชีวามิตรก็ยังอยู่พี่ก็มีทีมสาวๆที่เขาอุทิศตนกัน
อืม อืม
มาเป็นตัวตายตัวแทนพี่
ครับ
สามคนนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้น พี่เองเนี่ยพี่ก็ step out แล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่อันที่จริงเขาก็เดี๋ยวนี้เขาเก่งกว่าพี่เยอะพี่ก็ไม่ค่อยได้ให้คำปรึกษาอะไรอะ
<laughs> ครับ
แต่ว่าสำหรับพี่เนี่ยความตายเนี่ยมันไม่มี
อ้าวไม่มี ไอ้เวลาก็ไม่มีความตายก็ไม่มีแล้วพี่จะเอาอะไรเนี่ย
มันมีชีวิตกับไม่มีชีวิต and that's it
เออเออเออ
ใช่ไหม
เออ
เพราะว่า พี่จะเล่าให้ฟังว่า
อืม
อะไรที่พี่มาถึงจุดนี้พี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบปารีสมากอะนะฮะ
อืมอืมอืม
แล้วเวลาพี่ไปเนี่ยพี่จะชอบเดินคนเดียวแล้วก็พี่ไปเจอ
อืม
ไอ้รถไฟใต้ดินนะ
อืมอืม
จะ จำชื่อไม่ได้ถ้าจำได้เดี๋ยวนี้ก็จะบอก
อืม อืม
แล้วเสร็จแล้วติดกันนั้นอ่ะ มันมีทางลงพี่ก็อ่านไอ้ที่
อืม
มันเขียนไว้ตรงนั้น
อืม
ว่า
อืม
คือในช่วง ประมาณศตวรรษที่ 19 เนี่ย
อืม
มันมีการล้างป่าช้า
อ๋อ
ที่ปารีสเนี่ย11 ป่าช้า
อืมอืม
ถ้าจำไม่ผิดนะคะเพราะว่าคนตายมัน
อืม อืม
กินที่คนเป็นเอางั้นเถอะ
อืมอืมอืม
11 ป่าช้า
อืม
แล้วมันเขียนหมดเลยว่า
อืม
ในช่วงนั้นๆของอุโมงค์เนี่ยนะคะ
อืม ครับ
จะเป็นป่าช้าไหนป่าช้าไหน
อืม
แล้วก็ป่าช้าไหนมีคนสำคัญคนไหน
โอ้
เช่นมารีอองทัวเนต
ว้าวตั้งแต่มาริออนโทเนตเลยละโอ้ว้าว
โรบสเปียร์ดันตอง
รุสเบียดานตองว้าว
นะ คือเราก็เป็นโรคบ้าประวัติศาสตร์เราจะรู้จักเยอะมาดามดูแบรีอะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวว้าวเออฮะ
โอเค แล้วก็ มันเดินไปถึงตรงปลายอุโมงค์ก่อนที่จะเลี้ยวอุโมงค์มันก็จะเลี้ยวอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
มันมีเขียนไว้เป็นภาษาฝรั่งเศส
อืม
นะเป็นของกวีคนไหนก็ไม่รู้แค่บรรทัดเดียวไอ้เราก็ภาษาฝรั่งเศสงูงูปลาปลาแต่บังเอิญเข้าใจ
อืม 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 อืม
แล้วก็เข้าใจแบบมันวาบ
วูบไปเลยวาบวูบวูบวาบเลยมันคือแปลว่า
เข้ามาในตัวเลยนะ มันแปลว่า ความตายเจ้าคืออะไร มีแต่ลมหายใจกับไม่มีลมหายใจ
เอ้ย
เท่านั้นเอง
โอ้เว้ยเออนี่ง่ายง่ายชัดๆเลยนะ
นะ สำหรับพี่นะ สำหรับพี่มันหลุดเลยอ่ะ
เออ
มันหลุดเลยก็คือความตายไม่มี
ไม่มีไม่มีมันมีแต่ลมหายใจและไม่มีลมหายใจเท่านั้นเองไอตัวร่างกายเรามันก็ค่อยสลายหายไปของมันกลับไปสู่พื้นดินเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่ ใช่
อ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย
อ่ะ
ชีวมิตรเนี่ยพยายามจะสอนให้คนไม่ต้องกลัวความตายเตรียมตัวตาย
เราไม่ได้สอนใครเราแค่ให้แฟกต์
อ่าฮะอ่าฮะ
เราให้ข้อมูลเราไม่สอนใคร
แนะนำ อืมฮึอืม
เพราะว่าการสอนคนมันไม่ใช่
อืมฮึ
แต่การให้ข้อมูลคนใช่ แล้วก็นอกจากให้ข้อมูลแล้วให้ตัวอย่าง
อืม อืมฮึ
ให้อะไรต่ออะไรนี่คือชีวามิตร
ที่ผ่านมาที่สนุกที่สุดกับชีวิตมีอะไรบ้างที่ทำเขียนหนังสือ นักข่าวเขียนหนังสือ
พี่เป็นนักข่าวพี่เขียนหนังสือพี่วิจารณ์
วิ
ภาพยนตร์พี่วิจารณ์
ภาพยนตร์
สมัยนั้นเขียนให้มติชนเนาะ
ครับ
เป็น
อืม
คอลัมนิสต์พิเศษไม่ใช่คอลัมนิสต์ประจำแต่เขียนบ่อยบ่อยเหมือนกัน
จะเขียนบอกเออ
หนัง
วิจารณ์หนัง
วิจารณ์
อืม
ศิลปะ
อืม
ทั้งที่ไม่เคยเรียนอะไรมาเลย
ไม่ต้องเรียนหรอกมาจากประสบการณ์จริงแล้วก็
<laughs> นะ แล้ว ก็ทำอะไรอ่ะก็มาสร้างโรงพยาบาลไง
แปล เออไปสร้างโรงพยาบาล
มาสร้างโรงพยาบาลกับหมออุทัยไง
ใช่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 
เราไม่ได้เป็นผู้สร้างแน่นอนแต่เรา คือเราทำคู่กับเขามาเลยอ่ะ
มีอืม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 
คือก็เลยรู้เรื่องตาเยอะนะ
อืมอืมอืมตาใช่โรงพยาบาลตาที่ดังที่สุดของประเทศไทยเอออืม
ตา รู้เยอะมาก เพราะว่าพอสร้างแล้วก็เป็นผู้ที่ช่วย คิดดูสิ
อืมอืม
ตอนฮันนีมูนอ่ะ
ครับ
แกเอาหนังสือ ที่แกใช้สอน Resident นะคะ
อืม
หนังสือภาษาอังกฤษเนาะ
ครับ
แกให้ป้าเนี่ย
อืม
ไป
ทำอะไร
เรียนไปอ่านให้หมดคือเราก็เป็นนักอ่านอยู่แล้วนะ
อ่าน ใช่ใช่แต่มันสนุกเหรอ
ก็อ่านแล้วแกก็สอนด้วยอะไรด้วย
ไปสนุกแล้วอ่านเรื่องนะตาเนี่ย
มันเป็นตามันเป็น Handbook of Ophthalmology
แล้วเราไม่ได้เรียนทางนี้แล้วเราอยู่อ่านมันไม่น่าเบื่อแล้วก็
ที่
สนุก
มันก็สนุกดีเนาะ
เออนี่แสดงว่า ชอบทุกอย่างไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องนิยายหรือเรื่องวิทยาศาสตร์หรือเรื่อง
สนุกสนุก
การแพทย์เออแสดงว่าสมองนี่รับได้ทุกอย่างเลย
ไม่รู้เป็นโรคขี้สนใจ
อืม <laughs>
จำว่า
อือฮึ
เรียนอ่าน Handbook Maze Handbook of Ophthalmology
โอ้โห นี่เป็น
ทั้งเล่ม
ครั้งเล่มเหรอ
เรียนศัพท์หมดทุกอย่างรู้ตาอะไรเป็นอะไรภายใน7
โอ้ โห
วัน
สุดยอดสุดยอดไอ้ศัพท์เทคนิคนี้ไม่น่าเบื่อเลยนะตาเนี่ยอะ
ฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็เลยมาเป็นผู้ช่วยเขาในห้องตรวจเขาไงสมัยนั้นมันไม่มีคอมพิวเตอร์
โอ้ โห นี่ไม่ได้เรียนมาทางพยาบาลทางการแพทย์อะไรเลยนะ
no way
โอ้ชีวิตนี่สนุกจริงๆแล้วก็แน่นอนหลังจากนั้นก็ พยายามจะเรื่องวรรณกรรมนะฮะเรื่องศิลปะเนี่ย
วรรณกรรมศิลปะ
คือป้าศรีเนี่ยสุดยอดตรงที่ว่าสนใจอะไรมากมายหลายอย่างเกินกว่ามนุษย์ปกติจะพึงสนใจได้ และมีสมาธิพอด้วยที่จะทำให้สนใจแล้วก็ยังชักชวนขึ้นเพราะอ่านหนังสือไงอ่านหนังสือป้าศรี
มันสนุกนะ
นั่นสิ
คุณสุทธิชัยก็สนใจหลายอย่างก็เท่าที่ฟังก็สนใจเยอะแยะเหมือนกัน
<laughs> ก็
ถึงได้บอกว่าทำไมให้ป้าศรีครึ่งชั่วโมงแขน
จะแก่ แต่ว่าความสนใจของเราเนี่ยเพราะว่าโลกมันน่าสนใจ แล้วยิ่งเนี่ยป้าศรีต้องรู้ว่าเราอยู่ในยุคป้าศรีเกิดก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนะ
No
ก่อนที่
พี่ศรีเกิด ในปีที่สงครามโลกครั้งที่สองปะทุ เพราะว่า
39
39เพราะว่ามันปะทุในเดือนกันยาถ้าจำไม่ผิด
ใช่ 1 กันยา
แล้ว
1939
1939พี่ศรีเกิด30ธันวา1939
โอเคโอเคปีนั้นแหละเกิดทันสงครามมาแหละแล้วช่วงสงครามไปอยู่ที่ไหน
อยู่ที่สำเหร่แล้วก็เท่าที่รู้ว่าเท่าที่ผู้ใหญ่เล่าก็บอกว่า ตอนที่มันบอมเยอะๆก็ย้ายไปอยู่บางหว่า
อ่าฮะ อ่า
แล้วก็กลับมา
เออ
อะไรที่เราเคยผ่านมาในชีวิตนะ
เออฮะ
มันไม่มีความสำคัญแล้ว เพราะว่าเราเนี่ยเป็นผลผลิตของมัน
อือฮึ ใช่ ใช่
โซ
อือฮึ
ของจริงคือตัวผลผลิตในที่อยู่ในปัจจุบัน
ที่เราเป็นของเราวันนี้
แต่ว่าอะไร ที่ทำให้เรามาเป็นวันนี้
ไม่ต้องไปสนใจละ
มันไม่สำคัญแล้วจริงไหม
ไม่
ไปสำคัญมันทำไม
ก็มันก็เป็นบทเรียนไงบางคนบอกเป็นเรียนสำหรับอนาคตไง
ก็ถ้าเป็นบทเรียนมันก็เรียนมาแล้วอ่ะ
แต่ว่ามันบางทีมันลืมไปไง
ก็ปิด
ไม่เคยเรียนมันบางคนไม่เคยเรียนรู้เนี่ยแสดงว่าคุณความจำคุณแย่
คุณมาเป็นวันนี้ก็เพราะคุณเรียนรู้สิ่งที่คุณผ่านมาอยู่แล้ว
แล้วที่เราไม่เรียนรู้ล่ะที่เรา
เดี๋ยว ป้าศรีจะบอกว่า
ยัง อืมเอ๊ะ
มนุษย์เนี่ยบอกว่าฉันจำอันนี้อันเนี้ยนะ
อืม
บอกณขณะนี้เท่าที่จำขณะนี้เท่าที่คิดขณะนี้
ใช่
แต่ว่าไอ้สิ่งที่ตัวคิดตัวมาพูดตอนเนี้ยมันไม่ exist แล้วมันไม่มีแล้ว
มันมีใช่มันเป็นอดีตไปแล้ว
แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ
เพราะว่ามันผ่านขั้นตอนของการ
อืม
ปรุงการแต่งการอะไรต่ออะไรมา
ใช่ใช่
คุณก็เอามันมาเล่าตรงเนี้ยขณะเนี้ยคุณเล่ามันเป็นอีกจานหนึ่งแล้ว
ใช่
มันเป็นจานที่คุณเอาไอ้พวกนั้นเนี่ยมาปรุงแม้กระทั่งที่เล่าเรื่อง
มาปรุง
Catacombes de Paris เมื่อกี้เนี่ย
เออเออเออฮะ
มาคุยกับคุณสุทธิชัยเล่าเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ของจริงแล้วนะเพราะว่า
เท่าที่จำได้
พี่เอามาปรุงมันแล้ว
<laughs> ใช่สิ
อ่ะเพราะฉะนั้นพอ
แต่ผมก็ไม่รู้ไงว่าพี่ปรุงไม่ปรุงนั้นมานั้นพี่ก็ส่งต่อมาให้ผมผมก็ถือว่าเป็นจานปรุงมาให้ผมผมก็กินตามนั้นผมไม่ได้สนใจว่า
ก็ใช่สิ
ผมไม่สนใจว่าพี่เดิมที่มันไม่เผ็ดแล้วพี่มาทำให้มันเผ็ด
ใช่
อื
แล้วเสร็จแล้วพอพี่ปรุงเสร็จพี่ก็เชื่อมัน เพราะว่าเราเชื่อว่าเราพูดความจริง อ่ะ
ผมก็เชื่อตาม
เรา แล้วพี่ศรีก็เชื่อตามด้วย พี่ศรีก็เชื่อตามด้วย แล้วพี่ศรีก็กลายมันก็เป็นส่วนปรุงที่ให้พี่ศรีเป็นคนอีก5 นาที ตัวพี่ศรีจะไม่ใช่คนนี้แล้ว
ถูกต้อง
มันจะเป็นไอ้คนที่ถูกปรุงไปอีกจุดหนึ่งแล้ว
แล้วยังไงแล้วเราไปกังวลอะไรล่ะมันก็เป็น
ก็ไม่กังวลเลยอะ
ไม่กังวลเลยใช่ไหม
ก็จะกังวลทำไมอะ
ก็นั่นน่ะสิเออดีดี
ก็ถึงได้บอกว่ามันไม่สำคัญ
อืม
คือพี่ศรีเนี่ยนอกจากชีวามิตรเรื่องความตายแล้วเนี่ย
อืม อืม อืมอืม
พี่ศรีเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง ชมรมสมองใสใจสบาย กับคุณหมอ
อ๋อ
สุขเจริญ ซึ่งเป็น
ครับ
หัวหน้าศูนย์ดูแลภาวะสมองเสื่อมของจุฬา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นพี่เนี่ย
อ๋ออ๋อ อืม
งานพี่และความสนใจพี่เนี่ย
อืม มันเยอะแยะกว้างขวางหลากหลาย
มันโนมันไม่ มันเป็นเรื่องที่มนุษย์อื่นเขาเรียกว่ามืดมืดทั้งนั้น
มันมืดทั้งนั้น
เมื่อก่อนเนี่ยพี่ทำเรื่อง
อ่าฮะ
เมื่อสมัยที่ สมัยหนึ่งเนี่ย
อืม
ที่เขาซื้อเด็กผู้หญิงที่ภาคเหนือ ไปที่
อืม
สมัยนั้นเขาเรียกว่า Green Harvest เขาเรียกว่า
ใช่ใช่
ตกเขียวฮะ
ตกเขียวตกเขียวอืม
คือพี่เนี่ยนะพออ่านปั๊บเนี่ยพี่บินขึ้นไปเลยนะ พี่บินขึ้นไปเชียงราย
อืม
แล้วตอนนั้นน่ะครูจันแรม active อยู่พี่ไปช่วยจันแรมทันทีเลยนะ
จำได้
แต่หลังจากนั้นน่ะจันแรมเขาก็fade
อ๋อ
out
อืมอืม
พี่ก็เป็นมูลนิธิชื่อเรือนร่มเย็น
เรือนร่มเย็น
แล้วก็คนที่ให้ที่ดินพี่เนี่ยพอพี่มาจ่อยๆให้เขาฟังเนี่ย
อืม
คือบรรทูลล่ำซำ
อ๋อคุณปั้น
ให้ที่ดินพี่แล้วก็พี่ทำตรงนั้นอยู่8 ปีนะ
อื
ที่เชียงราย
มอืม
เอ๊ะกำลังบอกจะถามว่าพี่สนใจ <laughs> คือพี่สนใจอะไรที่มนุษย์เขาบอกว่า
มืดมืด
ไม่เป็นที่รื่นรมของมนุษย์ทั่วไปอะ
เออแล้วทำไมพี่ไปพบในสิ่งที่
นึกออกไหม
ไม่รื่นรมแต่อยากทำ
I can't tell you
อืม
มันเห็นแล้วมัน
อืม มันต้องทำ
วันนั้นอ่ะคือบินไปเลยนะ
แก่ อืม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 
อ่ะ พออ่านในบางกอกโพสต์นี่ไงคือความสำคัญของสื่อ
อืม อืมอืม
เพราะนั้นพี่ภูมิใจเสมอว่าพี่เป็นนักหนังสือพิมพ์มาก่อ่นนะพี่เรียกตัวเองว่า
อืม ใช ใช่ใช่ใช่
journalist จนทุกวันเนี่ย
journalist ใช่ใช่
หลังจากนั้นพอ 8 ปีเนี่ยรัฐบาลเพิ่มปีบังคับ ภาคบังคับ ของเด็กขึ้นไปจากป .4 เป็นป .6 ปรากฏว่ามันดีขึ้นทันทีเลย
ปหกใช่ใช่ใช่ อืมการศึกษาช่วย
เพราะว่าเด็กเขาโตขึ้นมา
อืม
แล้วก็เขามีอำนาจต่อรองกับพ่อแม่กับอะไรต่ออะไรเงี้ย
อ่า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 
ตอนนั้นน่ะพวก NGO ด้วยกันผลักดันกันเยอะพี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ
อืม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 
เสร็จแล้วเราก็เลยปิดมูลนิธิของเรา
ครับ
แล้วก็ยกที่ดินที่ปั้นเขาให้เนี่ยให้กับอบตแถบนั้นนะฮะตอนนี้เป็นไงพี่ไม่ได้กลับไปดูแล้ว
ครับ อืม อืมอื
แถบนั้นน่ะแม่สายนั่นน่ะตอนนั้นโอ้โห ทั้งยาเสพติดทั้ง
อืม
prostitution โอเคหลังจากนั้นสิ่งที่มันมาทำให้พี่สนใจแล้วพี่กระโจนเข้าไปอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย
ครับ
คือเรื่องของความรุนแรงในครอบครัว
อืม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 
ต้องขอโทษนะไม่ใช่ชีวิตที่สดใสอย่างใครๆเห็นนะ <laughs> เพราะว่าความสนใจมันอยู่ในเรื่อง
มันเรื่องมุมมืดของสังคมทั้งนั้น
มุมมืดของชีวิตน่ะ
ซึ่งหาคนทำยากและ
ไม่ใช่หาใครแต่โอ้ยคนทำเยอะแยะ
ไม่จริง
คุณอ้วนอาริวันเนี่ย
ทำจริง
ตอนนั้น
ทำต้อง
โอ้คุณอ้วน
คุณอ้วนทำจริงอ่าฮะอ่าฮะอืมอืม
จริงจังนะ แล้วก็สมัยนั้นก็มีอาจารย์เดี๋ยวอะไร
อืม
ท่านเสียชีวิตไปแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็มีสมัยนั้นมีฮอตไลน์
อืม
คราวนี้ความสนใจของพี่เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ผู้กระทำถูกกระทำมากนักเพราะว่าผู้ถูกกระทำเนี่ย
อืม ครับ
นี่ก็พูดย้อนหลังอะนะ
อืมอืม
ก็เป็นแค่ memory อะแต่ว่า
อืม
นี่ไงเอา memory มาพูดแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่
อืม
exist แล้วอะแต่ตอนนั้นนะพี่สนใจมากเลยเรื่องผู้กระทำ
อืมอืมอืม ผู้กระทำทำทำไม
เพราะผู้ถูกกระทำเนี่ยมันมีความสนใจกันเยอะมากอยู่แล้ว
อืมอืม
แต่ผู้กระทำเนี่ยพี่พยายามจะผลักดันตอนนั้นนะ
ครับ
พี่ไม่ทราบตอนนี้อะไรไปถึงไหนแล้วนะคะแต่พี่พยายามจะผลักดันมากให้แยกผู้กระทำออก
อืมอืม
ระหว่างผู้กระทำ ที่โหดร้ายรุนแรงเป็นเซดิสโดยนิสัยหรือเป็น
อืม
ขี้เหล้าเมายาอะไรเงี้ย
อืมอืม
แยกออกไป
อืม
แต่ให้ มีการแยกแยะผู้กระทำที่เป็น chemical imbalance
อ๋อ
คือหมายความว่ามันเป็นเคมีในสมองอย่างเช่นพวกไบโพล่าพวก
ไม่ปกติ
schizophrenia พวกอะไรเงี้ยพี่ต้องการอันนั้นน่ะพี่ต้องการว่าทันทีที่อยู่มีเคสเนี่ย
อืม อืม
อยู่ส่ง ผู้กระทำเนี่ย
อืม
ไปดูเรื่องนี้ซะก่อน
อ๋อฮะอ๋อฮะ
นะคะ ว่าเขาตกอยู่ในข่ายของ chemical imbalance หรือ
เออ
คือสิ่งที่พี่พยายามจะผลักดันมาก
อืม
พี่ได้คุยกับคุณกิติพงศ์กิติยรัตน์
ครับ
ตอนนั้นน่ะ
อืม
คุยกันเยอะ พี่นะอยากให้ภาควิชาจิต เวช
อืมอืม
พี่อยากให้มันเกิด subspecialty ในตัวของมันเอง
ครับ
นะคะ
อืม
ในเรื่องของความรุนแรง
อืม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 
นะ ให้เข้าใจ
อืม
psychology ของความรุนพี่รู้ว่าเขามีกันอยู่แต่พี่อยากให้มันเกิดเป็นภาควิชาหรือเป็น
อืม อืม
สาขาในภาควิชาเขาเรียกว่า subspecialty อ่ะ
อืม ใช่ใช่
อย่างทางตาเราเนี่ยมี retina subspecialty มีอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อืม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 
พี่อยากให้มันเกิดนะ อย่างเป็นเรื่องเป็นราวเลยเพราะว่าความรุนแรงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเรื่องของครอบครัวเท่านั้น
ใช่เอาละสุดท้ายว่าจากนี้ไปจนถึงก่อนที่เราจะ หยุดลมหายใจเนี่ยยังอยากจะทำอะไรบ้าง
คือพี่ต้องการกลับไปเป็นดิน คือพี่มาจากดินแล้วพี่อยากจะกลับเป็นดิน
ก็พี่ก็ต้องไปเป็นดินอยู่แล้วพี่จะ
พี่ต้องการจะกลับเป็นดินที่ไม่ใช่PM
ชอบไม่ชอบก็ตาม
2.5 พี่ต้องการว่าพี่มาอยู่ด้วยออกซิเจนด้วยอะไรต่ออะไร
เออ อืมอืมอืมกลับไปเป็นดินทีนี้พี่จะเป็นดินหรือไม่อยากเป็นดินไม่เป็นดินพี่ก็ต้องไปเป็นดินอยู่แล้วพี่อยากเป็นดินที่ไม่ใช่
โอเค
PM 2.5
พี่ต้องการจะเป็นดินที่ไม่ใช่ 2.5 เพราะฉะนั้นพี่กำลังเริ่มโครงการ
คือโครงการ
ที่เวลานี้เราเรียกว่าคืนสู่ดินโอเคอันนี้เป็นโครงการใหม่ของชีวามิตร
คืน อ่าฮะ
ซึ่งมีหลายๆคนเขาไม่เห็นด้วย
อ๋อเหรอ
แล้วก็มันก็อย่างนั้นแต่พี่อ้างได้คนหนึ่งที่สนับสนุนพี่อย่างเต็มที่เลยมานั่งอยู่ที่เนี่ยคุยกันคืออาจารย์สนธิคชรัตน์
ครับ อ๋อโอเค
จาก สิ่งแวดล้อมจากจุฬาแล้วพี่ก็มีอีกหลายคนที่เห็นด้วยกับพี่แต่แล้วพี่มีภาพของพี่
ครับ
complete เลย ว่าอะไร
อืม คืออะไรจะทำยังไงครับกลับไปเป็นดินแบบ
อ่ะ โอเค เดี๋ยวโอเคนะคะที่อเมริกาทำอยู่แล้ว
อืมอืม อืม
นะคะก็คือทำสิ่งที่เรียกว่า
อืม
recompose partner ของเรา
อืม
Life Elevate
Life Elevate อืม
เขาติดต่อไปแล้วว่าเราจะขอซื้อเทคโนโลยีมาได้ไหม
อื ม
ทาง Recompose คิด36 ล้านบาท
โอ้โห
เรา cannot afford it
อืม
ทั้งที่เทคโนโลยีมัน simple มาก
มันคืออะไรมันทำอะไรเป็นอะไร
คือมันอย่างถ้าเป็นของ Recompose เนี่ยนะคะเดี๋ยวไปหาในอินเทอร์เน็ตที่ไหนมันก็มี
ได้ได้ได้
นะคะมันจะมี ร่างกายเนี่ยพอเสียชีวิตเนี่ย
อืม
มันจะใช้ อัลฟาฟาซึ่งไทยเราวันนั้นคุยกับอาจารย์กฤษณาไกรศิลป์ว่าไทยเราไม่ต้องใช้อัลฟาฟาก็ได้ใช้สมุนไพรไทยอะไรอื่นที่มันมีคุณภาพ
อืม อืม อ่าฮะ
ประสิทธิภาพ wood chip เศษไม้
ใช่ไหม
แล้วก็ฟาง
อืมอืม
straw ทั่วไปเนี่ยเราเอา หุ้ม
หุ้ม
อย่างหนาๆโดยรอบ
อือฮะ
นะคะแล้วเสร็จแล้วก็มันจะ absorb น้ำเหลืองมีเทนอะไรต่ออะไรต่ออะไร
อ๋อมันจะดูดอะไรออกไป
สำคัญคือเราต้องไม่ฉีดฟอร์มาลินแต่ในขณะนี้ในประเทศไทยและในต่างประเทศเนี่ยมันมีสารธรรมชาติที่ฉีดแทนฟอร์มาลินอยู่แล้ว
ครับ
<coughs> โรงเรียนแพทย์ต่างๆเนี่ยนะคะ
อืมอืมอืม
ก็ใช้แล้วเพราะว่าถ้าฉีดฟอร์มาลินแล้ว
อืม
สภาพร่าง
อืม
มันเปลี่ยนไปแต่นักศึกษาแพทย์ที่จะ
อืม
ผ่าตัดร่างจริงๆเนี่ยนะคะ
อืม อืม
ก็ควรจะต้อง
อืม
ได้อะไรที่มันไม่ใช่ผ่านฟอร์มาลิน
อืม
ตอนนี้มันมีหมดแล้วมันแพงหน่อยโอเค
ใช่ บอกก็
สำหรับพี่ถ้าพี่ตายไม่ต้องฉีดอะไรเลย
อ่า ไม่ใช่อะไรเลยธรรมชาติแล้วก็มาเอาฟางเอา
อ่ะ หุ้ม
หุ้ม
แล้วก็มีโลงนะคะ
อืม
ที่พี่คิดว่ามันอาจจะต้องทำด้วยอลูมิเนียมหรืออะไรสักอย่างนะคะที่ม
อืมั
นรีไซเคิลคือมันใช้แล้วใช้อีกได้
เป้าหมายคือร่างกายเราเนี่ย จะละลายกลายเป็นส่วนหนึ่งของดินอย่าง
ละลาย และไอ้ wood chip และไอ้ฟางแล้วก็อัลฟาฟามันก็มากลายเป็นดินไปกับเรา
เราก็เป็นส่วนหนึ่งของเขาเขาเป็นส่วนหนึ่งของเราแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยธรรมชาติ
เขาเป็นส่วนของเรา มันจะกลายมาเป็นดินอย่าใช้คำว่าปุ๋ยมันเป็นดินที่
ดินดิน ดินมาปลูกต้นไม้ได้
ได้ทีนี้พี่อยากจะทำอันนี้ที่พี่วางแผนเอาไว้อะนะคะ
เออ
รัฐบาลเนี่ย
อื
นะคะโดย
ม
ราชพัสดุธนารักษ์อะไรต่างๆนานาในทหาร
อืม อืม อืม
ที่ดิน รกร้างว่างเปล่าเพียบเลย
ครับครับ
ถ้าเรามาคิดวิธีการทำให้มันเป็นป่าสุสาน พี่อยากให้เกิดสาขา
อืม
ของวิชาภูมิสถาปัตย์
ภูมิสถาปัตย์
ที่ต้อง specialize ออกไปเนี่ยนะฮะให้เป็นในเรื่องของการทำ
อื ม
ป่าสุสานหรือ
อื ม
สวนสาธารณะ
อ่า
สุสานอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
ให้เรียนมาโดยเฉพาะ
อืม
แล้วก็พี่อยากให้ที่ไหนที่จะทำ สุสานป่าเนี่ยนะคะ
ครับ
ต้องผ่าน การ planning ของภูมิสถาปนิก
อืม อืม
ที่มี license ทางนี้มันจะต้องมีน้ำกี่เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ดินมันจะต้องมีการวิ่งของลำธารไงพี่มีอยู่ในนี้หมดนะอันที่จริง
พี่ทำป่าสุสานเพื่ออะไรเป้าหมายคือ
พี่พร้อมหมดแล้ว เป้าหมายก็คือ ได้ใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ด้วยการใช้ออกซิเจน
อืม
ใช้อาหารที่ปลูกจากดิน
อืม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 
นะฮะ ใช้สารพัดอย่างเลย
อืมอืม
แล้วเราเป็นของเราอย่างเงี้ยเราจะขอบคุณโลกไหม
เอาละวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยครับพี่ศรีที่มา สนทนาในเรื่องราวที่ปกติเราจะไม่คุยกันนะครับเรื่องความตายเรื่องเวลา เรื่อง space and time เรื่อง ไอน์สไตน์และเรื่องตายแล้วเราจะต้องเป็นดินที่เป็นประโยชน์ด้วยขอบคุณมากเลยครับพี่ศรีครับสวัสดีครับ คุยกับป้าศรีแล้วทำให้ผมต้องกลับไปนอนคิดใหม่เลยครับว่าชีวิตของคนเรามีความหมายอย่างไร คำว่าความจำกับคำว่าเวลา ตกลงเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันมีตัวตนหรือเปล่าหรือว่าทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องปรุงแต่งจากความคิดความอ่านของเราทั้งสิ้น เป็นหัวข้อ กระตุกให้เราคิดในสิ่งที่ปกติในชีวิตประจำวันเราจะไม่คิดนะครับแต่นี่ คือสิ่งที่ผมได้ในการสนทนาผมเชื่อว่าท่านผู้ชมฟังแล้วก็คงคิดต่อเหมือนกันครับว่า พี่ศรีนี่คิดอะไรที่เราไม่เคยคิดว่ามันเป็นประเด็นในชีวิตแต่มัน ไปไปมาๆอาจจะเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดก็ได้นะครับ คุยนอกกรอบครับ Thai PBS ครับ
Thai PBS Podcast. View the world via the voice.